สวัสดีครับพี่มด
สวัสดีค่ะพี่ยศ
สวัสดีครับ ก็ เราพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับผู้นำของเราอีกท่านหนึ่งพี่มดนะครับพี่มดปกติพื้นเพเป็นคนแถวไหนครับ
เป็นบ้านเกิดอยู่สุพรรณค่ะ
สุพรรณ
แต่มาอยู่ที่ปราจีนมาอยู่บ้านแฟนค่ะ
มาอยู่บ้านแฟนที่ปราจีนแต่ตอนนี้ผมกำลังคุยกับพี่นกอยู่ที่
ค่ะ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นค่ะ
<laughs> เรามากันได้ยังไง
<laughs> ก็มาเอาเครื่องมือค่ะ
ฮะ มาเอาเครื่องมือนะครับถือว่ามาได้ได้มาเจอกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะก็อย่างนี้ครับพี่ๆน้องๆเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ทางพี่มดนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอะไรยังไงแล้ว
ค่ะ
มีเรื่องราวที่ น่าน่าประทับใจยังไงในอินดีมบ้างอันดับแรกสุดก่อนครับก่อนหน้าจะมาทำอินดีมพี่นกทำงานอะไรเอ่ย
เป็นพนักงานบริษัทค่ะทำงานประจำเป็นพนักงานโรงงานค่ะ
พี่มดเป็นพนักงานประจำ
ค่ะ
ทำงานโรงงานปกติเลยก็ก็เหมือนเราเรานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีเข้างานมีควงกะมีอะไรปกติอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วยังไงครับอยู่ดี
ก็ คือเราทำงานประจำนะคะรายได้เดือนชนเดือนนะคะ
ๆฮะ
แล้วก็ตอนแรกอ่ะมันก็พอใช้อยู่นะคะ
อืม
แต่พอมาเจอวิกฤตโควิดนะคะโรงงานเขางดโองดค่าแรงอะค่ะ
อืม
ทั้งแฟนมดทั้งตัวมดนะคะจากได้หมื่นกว่าบาทเหลือเดือนละแปดพัน
แสดงว่านี่คือเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นขึ้นช่วงโควิดเลย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตชิวๆกันมา
ค่ะปกติ
สบายๆปกติก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ค่ะ
คือแต่มันก็อยู่ได้คือก็ไม่ได้รู้สึกว่ากูจะต้องแบบเดือดเนื้อร้อนใจ
ค่ะ
กูก็เป็นคนทั่วไป
คือมันเดือดร้อนที่เจอโควิดนะคะรายได้ถูกถูกลดนะคะแล้วก็
ฮะ
เงินมันไม่พอใช้เลยค่ะพ่อโทรมาขอตังค์ไม่สบายจะไปหาหมอ
ครับ อ๋อ อ๋อ
นะคะจะไปหาหมอเรานะคะเป็นลูกที่ว่า เออทุกทีพ่อโทรมาขอตังค์ว่าพ่อไม่สบายแล้วคนแก่นะคะ พ่อกับแม่น่ะเวลาไม่สบายอ่ะเขาจะไปคลินิกเลยเพื่อที่ไปหาหมอแล้ว
ครับ
ตรวจเลยค่ะ
นั่นคือวิธีการของเขาเขาเคยชินของเขาอย่างนั้น
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิด
ฮะ
จะไปโรงพยาบาลรัฐบาลอย่างเงี้ยเขาต้องไปรอครึ่งครึ่งวันกว่าจะได้ตรวจ
อืม
ทีนี้เราอะเป็นลูกอะค่ะเวลาพ่อไม่สบายโทรมาขอตังค์เงี้ยเราไม่มีให้อะค่ะ
อืม
เราก็คิดว่าทำไมเราถึงได้ลำบากอย่างนี้แล้วที่ เราเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องหารายได้เสริมอาชีพเสริมอะค่ะ
คือคือมันมันมีหลายๆอย่างรุมเข้ามาจนเรารู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ไม่โอเคละจะต้องหารายได้เสริมแล้วแล้วพี่มดเริ่มหายังไง
ค่ะ ก็พี่นะคะเป็นคนที่มองหาโอกาสตลอดเคยทำงานแบบเนี้ยเคยทำงานเครือข่ายมาหลายบริษัทค่ะ
อืม อ๋อคือคือแสดงว่าแต่ช่วงชีวิตของเราในการทำงานประจำเนี่ยก็เคยได้เข้าไปข้องแวะกับธุรกิจเครือข่ายมาเรื่อยๆประสบความสำเร็จทุกที่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหลายบริษัทมาก ไม่เลยค่ะ
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ก็
ฮะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อะไรหรือทำไม เราถึงไม่สำเร็จ
ทำไมเพราะว่าเครื่องมือที่เราเข้าไปบริษัทที่เราเข้าไปค่ะมันไม่ตอบโจทย์ เราต้องเดินทางเราต้อง
อืม อื ม
ไปเรียนรู้ ค่ะ
แล้วซึ่งตัวเราเองก็มีข้อจำกัดด้วย
ใช่ค่ะเราทำงานประจำแล้วไม่สามารถไปได้ค่ะ
ครับ อืมโอเค งั้นคราวนี้แล้วอินดีมอ่ะมันต่างยังไงอ่ะมันก็เป็นธุรกิจเครือข่ายอันหนึ่ง
อินดีมมันเป็นธุรกิจที่เราสามารถทำในมือถือได้ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางมันเป็นงานออนไลน์ที่สะดวกสบายมากค่ะ
แสดงว่าวิธีการที่ตัวของพี่มดเองได้เข้ามา ต้องไม่ใช่มาจากอยู่ดีๆมีคนมาชวนที่บ้าน
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแสดงเพราะเพราะพี่มดบอกมาว่ามันเป็นออนไลน์แสดงว่าตัวพี่มดก็ต้องโดนมาจากออนไลน์เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะรู้จักอินดีมจากเพจ
อ่า
Facebook ค่ะ
จากเพจ Facebook
ค่ะ
เป็นเพื่อนในเฟซเป็นเป็นเป็นเพื่อนในเพจหรือเป็นอะไรฮะ
ก็เป็นเพื่อนนะคะอยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมา
ครับ เราไปกดไลค์ไว้
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
ค่ะ
ครับแล้วก็เด้งขึ้นมาเด้งว่า
เด้งว่าธุรกิจอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้
คำที่ เข้าลูกตา ที่ที่วิ่งเข้าลูกตาเลยคือคำว่า
<laughs> โปรเจกต์ปลดหนี้
โปรเจกต์ปลดหนี้
ค่ะ
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยงานอะไรอ่ะ
อืม
ที่มันได้วันละสี่หมื่นบาทแล้วเราไม่ต้องขายของไม่ต้องสต็อกของค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่เจ็บมากับการขายของ
คนเคยทำเครือข่ายมาก่อนครับ
ค่ะลงทุนเกือบแสน
เข้าใจเลย
คือแบบ เราก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วค่ะแต่พอไปเจอ
อ่า
เราก็มั่นใจว่าธุรกิจเนี้ยมันจะทำให้เราสำเร็จได้แต่พอลงไปแล้วค่ะสต็อกของเต็มบ้านเลย
อืม อืม
คนที่เราแนะนำเรามาก็บอกว่า เดี๋ยวน้องเข้ามาแล้วพี่จะสอนนะ แล้วพี่จะช่วยเอาของขายถ้าน้องขายไม่ได้พี่มีคนซื้อพี่จะเอาของของน้องไปช่วยขายนู่นนี่นั่นพอ เข้าไปแล้วเงียบค่ะ
จริงๆอ่ะถ้าเกิดเราได้คิดสักนิดนึงนะ สักนิดเดียวนะพี่มดนะไอ้คำพูดเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ถ้ามึงขายดีขนาดนั้นอ่ะเป็นกูกูไม่บอกใครหรอกกูขายของกูเองก็แหละ จริงไหม
ค่ะ
เอออ่ะไม่เป็นไรแล้วกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาความผิดพลาดที่ต้องจ่ายเพื่อให้เราเติบโตขึ้น คราวนี้เห็นเด้งเข้ามาที่หน้าฟีดของเราเองใน Facebook
ค่ะ
สมัครเลยหรือยังไง
ก็ อ่าน้องนกนะคะให้คุยกับ โค้ชหมอบุ๋มก่อนค่ะ
ครับ
คุยกับผู้ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะหมอบุ๋ม
ผู้นำในทีมนี่คือผู้นำในทีมอ่า
ผู้นำในทีมค่ะผู้นำในทีมเขาก็บอกว่าเขาเป็นพยาบาลอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะไม่มีเวลาเลยเจออินดีมช่วงวิกฤตโควิด
อืม
ลอกแรกพอดีเลย
เขาก็เล่าเรื่องของเขาให้ฟัง
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องของเขามันแบบ
เฮ้ย ขนาดเขาเป็นพยาบาลนะคะเขาเจอคนไข้เยอะๆไม่มีเวลาเลยเพราะช่วงนั้นพยาบาลเป็นลมกันหมอเป็นลมกันใช่ค่ะ
อืม โควิดใช่ไหมช่วงโควิดอืม
เราก็ยังว่าทำไมเขายังทำได้ตั้งล้านห้าในแปดเดือน แล้วเราแล้วเราล่ะเราก็เป็นคนแล้วเราก็เชื่อว่าเราทำได้
อืม ก็น่าจะไม่ต่างอะไรกัน
ใช่ค่ะ
ครับหมอบุ๋มก็ดูว่ามีหนึ่งสมองสองมือเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เราก็มีไม่ได้ต่างกันเราก็น่าจะทำได้ก็ลองศึกษา
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มตัดสินใจเข้ามาเริ่มต้นตอนนั้นไซส์ไหน
ไซส์เล็กค่ะ
ไซส์ S
ค่ะ
นะครับ
ไม่มีตังค่ะ
ไม่มีตังค์เพราะถ้ามีตังค์เราจะไม่ได้เจอกัน
เพราะว่า
ครับเราทุกคนก็เริ่มกันอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็เริ่มจากไซส์ S ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ผ่านมาเรื่องราวสมัครเข้ามาอินดีมกี่ปีแล้วห้าหกปีละ
ปีกว่าค่ะ
ปีเดียวเองนะครับตอนนี้มีรายได้รวมเท่าไหร่แล้วครับครอบครัวเรา
ค่ะ แสนกว่าค่ะ
แสนกว่าบาทแล้วยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะฮะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมคือคือทุกครั้งที่เวลามีคนบอกผมอย่างเงี้ยว่าไอ้ผมมีรายได้สี่หมื่นแล้วนะคุณยศห้าหมื่นแล้วนะหกหมื่นหนึ่งแสนแล้วนะผมจะบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดา
ค่ะ
เพราะอะไร เผื่อพี่มดจะบอกว่าผมเวอร์ไป เอาที่พี่มดอ่ะเคยทำเครือข่ายมาทั้งหมดในชีวิตอ่ะ ลองเอามารวมกันทุกบริษัทดูสิ
ไม่ได้ตังค์
เออแสดงว่าการจะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนในธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ง่ายนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ มันไม่ใช่ทุกบริษัทนะครับที่ที่เราจะได้มันมาแต่คราวนี้เช่นเดียวกันแล้วทำไมคนคนเดิม วิธีการคิดแบบเดิมตัวตนแบบเดิมเผลอๆลำบากกว่าเดิมด้วย แต่ดันมาสำเร็จในธุรกิจอินดีม มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งจริงนะ
ใช่ค่ะ
วิธีการทำงานเป็นยังไงครับของพี่มด
วิธีการทำงานนะคะมดทำงานโรงงานนะคะ ก็ง่ายๆเลยเราเราแบ่งเวลานะคะ
ฮะ
เราจัดเวลาของตัวเองจากตัวมดนะคะก่อนที่จะทำอินดีม
อืม
เลิกงานมาดูซีรีส์
ครับ
ดูเฟซนะคะข่าวอะไรดูหมด ซึ่งมันไม่ทำให้เรามีเงินเลย
เป็นคนเป็นเป็นคนของสังคม
ใช่
ครับยก
ค่ะ
ยกเว้นของครอบครัวฮะ
แต่พอมาทำอินดีมค่ะเราก็ มาแบ่งเวลาเรามาทำวันละสามถึงสี่ชั่วโมง
อ่าฮะ
อย่างบางคนบอกไม่มีเวลาก็หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะ
ก็ทำไปเถอะ
ค่ะ
ครับดีกว่าเอาเวลาไปไปทำสิ่งเหล่านั้นแล้วก็มันก็ยังเป็นหนี้
ใช่ค่ะ
ก็เจียดเวลาตรงนั้นอ่ะมาสร้างชีวิตซะ
ใช่ค่ะ
นะครับมาทำตามความฝันซะ แล้วก็ทำแบบนั้นมาเป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีรายได้รวมตอนนี้ก็แสนกว่าบาท
ใช่ค่ะ
พอใจไหมฮะ
ยังไม่พอใจนะคะ
ยังไม่พอใจนะเออมันต้องอย่างนี้เลยฮะมันต้องอย่างนี้อินดีมอ่ะพร้อมจะจ่ายให้พี่เยอะกว่านี้มากมายมหาศาลเลย
<laughs> ยังไม่พอใจ ค่ะ ค่ะ
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ตั้งเป้าจะปลดหนี้ภายในปีนี้ค่ะ
อืม
หนี้ที่กู้มาจากธนาคาร
ครับ
แล้วก็จะมีรายได้เสถียรจากอินดีมเดือนละแสนค่ะ
เดือนละแสน
ค่ะ
ได้แน่นอนครับอินดีมให้ได้สบายๆอยู่แล้วล่ะคราวนี้ให้พี่มดช่วยฝากถึงเพื่อนๆที่ได้มีโอกาสดูคลิปนี้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าเกิดตอนนี้ยัง มีกำลังใจแล้วรู้สึกว่าอยู่ในภาวะแบบเดียวกันเผลอๆทำงานโรงงานเหมือนกันด้วย
ค่ะ
เออ อยากจะตัดสินใจทำแต่ยังไม่ค่อยกล้า
ค่ะ มดนะคะก็อยากจะฝากนะคะตัวมดเองนะคะอริสาปิ่นทองนะคะได้เข้ามาทำธุรกิจอินดีมนะคะได้ปีนึงแล้วค่ะเป็นหนี้นะคะทำงานประจำอยู่ก็อยากจะฝากกับพี่ๆทุกคนที่กำลังลังเลแล้วก็ยังสงสัยนะคะว่าอินดีมมันดีไหมนะคะบอกเลยค่ะธุรกิจอินดีมมั่นคงนะคะแล้วก็ตัวมดนะคะทำได้มดก็เชื่อว่าทุกคนนะคะต้องทำได้เหมือนกันเพราะว่าอินดีมนะคะเรามีผู้บริหารแล้วก็มีผู้สำเร็จแล้วค่ะ โลกใบนี้นะคะถ้ามีเรื่องไหนสิ่งไหนที่มีคนทำได้คนหนึ่งค่ะตัวเราซึ่งเป็นคนคนหนึ่งนะคะเราก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องขอบคุณมากๆอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะคือพี่ๆน้องๆจับจับจุดกันดีๆว่าคนคนเดิม
ค่ะ
วิธีการคิดแบบเดิมทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมทำมากี่บริษัทก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
แต่มาสำเร็จได้ที่อินดีม แสดงว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรอกเพื่อที่จะให้กลายเป็นผู้สำเร็จ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราอาจจะแค่ต้องหาช่องทางที่มันถูกต้องโอกาสที่มันถูกต้องนะครับถ้าเกิดพี่ๆน้องๆกำลังหาอยู่นะครับฝากทางพี่มดเอาไว้ละกันฮะถ้าเกิดมีคนติดต่อเข้ามาได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจติดต่อเข้ามายินดีดูแลเขาไหมครับ
ยินดีเลยค่ะ
เราพร้อมทิ้งๆอ๋อนึกว่าพร้อมทิ้งๆขว้างๆเหมือนที่เคยโดนมาก่อนไม่
พร้อมจับมือทำค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ
ประสบการณ์เลวร้ายที่เราเคยโดนเราจะไม่ทำกับทีมงานเรา
ใช่ค่ะ
นะโอเคก็ยังไงขอให้ทางพี่มดประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ